แล้วเนาะ เสร็จแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวให้ให้เล่าให้เพื่อนฟังดีไหมครับเล่าให้เพื่อนฟัง เอาตัวแทนในกลุ่มก็ได้ครับ เราจะเล่าของใครก็ได้ ของตัวเองก็ได้ของคนอื่นในกลุ่มก็ได้ครับ อ่ากลุ่มกลุ่มไหนอยากเริ่มก่อนกลุ่มไหนก่อนโอเคเอามาเลยครับ
ผมไม่ถอดได้เลย
ขอบคุณครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือสิ่งที่คุณนำไปปฏิบัติกับผู้บังคับบัญชาก็จะ
มาก่อนมาเกียร์
อาสาทำงานยากครับ ก็คือ
อ่า
เอ่ออีก
โอเค
อีก
เขาเขากำลังจะเช่นใช่ไหมเช่นอ่ะเชิญนะ
อ่าเช่นเช่น
อ่าเช่นก็เอ่ออีกหกเดือนที่เหลืออาจจะได้หกโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ไม่จริงครับเดี๋ยวพี่ก็ขอเทปกลับ
อ้าวครับ <laughs> อ้าวข้อข้อสองครับ
ข้อสองนะครับก็คือเอ่อสิ่งที่คุณนำไปปฏิบัติกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็คือในเรื่องของการเรียนรู้
อืม
อ่า แล้วก็เข้าใจกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะครับ การทำงานเป็นทีม
อืม อืม
นะครับ
เป็นเป็นไงครับจะเรียนรู้ยังไง
ก็เหมือนกับอ่า รู้ว่าสิ่งบางบางบางอย่างนะฮะก็คือเขาอาจจะมีปัญหาแต่เขาไม่พูดออกมา เราก็
อืม
สังเกตว่าอ่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขา
อืม อ่า
มีปัญหาทางบ้านหรือมีปัญหาส่วนตัวอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้น
อ๋อใส่ใจเขามากขึ้นเข้าใจมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นอ๋อเยี่ยมครับเยี่ยม
ครับ ครับ อืม แล้วก็ข้อสามสิ่งที่นำไปปฏิบัติอ่ากับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็คือในเรื่องของ
ครับ
อ่าให้คะแนนเต็มสิบนะครับ
ให้คะแนนเต็มสิบ
ก็คือมองเขาในด้านบวกก็คือให้ให้เขาได้คะแนนเต็มสิบแล้วก็อ่า
แล้วค่อยติดลบแล้วค่อยติดลบ
แล้วก็พัฒนาอ่า ช่วยพัฒนาเขาในเรื่องในในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับ ก็อย่างที่ ข้อก่อนข้อข้อข้อก่อนหน้านะครับ ก็คือ
ครับ
อาจจะไม่ได้ช่วยในเขาในเรื่องของงานอย่างเดียว อาจจะในเรื่องของการปรึกษา
อืม อืม
ปัญหาต่างๆ ในเรื่องส่วนตัวเขาที่เขามีปัญหา
อืม
นะครับ
เขาเรียกว่าคุณค่า
อืมเป็นพี่ด้วยเป็นหัวหน้าด้วยโอเค
ครับ แล้วก็สิ่งที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองนะครับ
แล้วส่วนตัวแล้วครับ
ก็คือในเรื่องของ
อ่า
อ่า
เขาเรียกว่าคุณค่า
ยังไงดี
ของของใครก็ได้ครับในกลุ่ม
ของใครอืม
เอ่อ ที่เมื่อกี้คุยกันของใครก็ได้สักคนหนึ่ง
ก็จะพัฒนาให้เป็นเหมือนในเรื่องของ อ่าการมอง ด้านบวกให้มากขึ้นนะครับก็คือบางบางอย่างเนี่ยเราเจอปัญหาก็มักจะ เป็นปกติอยู่แล้วที่เราจะมองในด้านลบไปนะครับก็คือจะปรับในส่วนนี้ให้มีการคิดบวกมากขึ้นเอ่อการสู้และการกับเอ่อท้าทายกับงานที่ท้าทายมากขึ้น
อ่า อืม มองปัญหาเป็นการท้าทาย
ครับ
โอเคเยี่ยมไหมครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ กลุ่มต่อไปครับกลุ่มไหนดีกลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้เลย เดี๋ยวขอกลุ่มนี้ก่อนนะครับ
อ่าสำหรับสิ่งที่อยากจะนำไปปฏิบัติกับผู้บังคับบัญชานะคะ เนื่องจาก เป็นน้องใหม่ก็อาจจะยังอาสาทำงานยากไม่ได้ ก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะส่วนสิ่งที่สามารถนำไปปฏิบัติกับเพื่อนร่วมงานก็จะเป็นการเข้าใจตัวตนของผู้อื่นนะคะ
อืม
เรียนรู้และเข้าใจตัวตนของผู้อื่น
อืม
สิ่งที่จะนำไปปฏิบัติกับผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือเอ่อใช้งานให้ตรงกับจุดแข็งของคนนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะนำไปพัฒนาตัวเองก็คืออยากจะพัฒนาทุกๆด้านนะคะ ทั้งในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ในเรื่องของ technical skill ด้วย
อืมข้อข้อข้อสองขยายความหน่อยได้ไหมครับข้อสอง
สอง เพื่อนร่วมงานเรียนรู้และเข้าใจก็
อ่าจะจะเรียนเรียนรู้ยังไงครับจะทำยังไง
ดูความคิดเออแต่ละคนเขาคิดยังไง
อืม
อ่าฮะเขาชอบอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการทำงานของแต่ละคนด้วย จะได้ปรับตัวให้เข้ากับทุกคนได้
อืมโอเค ชอบไหมครับชอบไหมครับ อ่าเมื่อกี้กลุ่มนี้ยกมือเชิญเลยครับ
จริงๆตอบเหมือนทุกคนนะคะ แต่ว่าแค่คนละมุมมอง
อืม นี่
ข้อแรกก็คือเรื่องของผู้บังคับบัญชาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเรื่องของหัวหน้านะคะ ก็จะ อาสาทำงานยากเหมือนกันนะคะ ทางทีมเราเนี่ยก็ตกลงกันว่าหลังจากนี้เราจะช่วยเก็บเช็คที่เก็บไม่ได้ทั้งหมด
นี่ยากสุดเลย
ส่วนสำหรับเพื่อนร่วมงานนะคะ ของเราก็จะมุ่งส่งเสริมมากกว่าแข่งขันนะคะ ทีนี้เราทีมเราเนี่ยก็จะคิดกันว่าการที่จะให้เพื่อนร่วมงานเราเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้น เราต้องเอางานของเราอะไปให้เพื่อนทำ แล้วเราก็จะมีความรู้หลากหลายแล้วก็เก่งขึ้นนะคะ ในส่วนของผู้ใต้บังคับบัญชา
แล้วแล้วถ้าเพื่อนเอางานมาให้เราด้วยล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เขาก็อยากช่วยเราเหมือนกัน เออ
ส่วนของผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาให้เขาเป็นผู้นำนะคะ จากที่เรารับปากกับหัวหน้าไว้ว่าเราจะอาสาทำงานยาก เราก็จะแอสไซน์ให้น้องต่อนะคะ เพื่อที่จะฝึกน้องให้เนี่ยมีความเป็นผู้นำมากขึ้น แล้วก็คิดวิธีตามเช็คให้ได้ค่ะ
ข้อข้อสุดท้ายเลยครับข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
อ้าวมีอีกเหรอคะ
ตัวเองตัวเอง
สิ่งที่เราจะนำไปพัฒนาตนเอง
อ่า
ใช่ค่ะของเราเนี่ยถึงเลเวลสูงสุดแล้วค่ะ <laughs> เลยคิดว่าใช่ค่ะ
บรรลุแล้ว บรรลุแล้ว
อาจจะไม่ต้องพัฒนาแล้วถึงขั้นขั้นสูงสุดแล้ว เพราะเราทำได้หมดแล้วค่ะจากที่คุยกัน
อ๋อเพราะว่ามอบหมายให้คนอื่นหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับปรบมือให้หน่อย
ค่ะ
อ้าวกลุ่มไหนก่อนครับอ่า Lady first แล้วกัน
ค่ะ ก็ข้อแรกนะคะ การปฏิบัติตัวกับผู้บังคับบัญชาก็คือขั้นแรกเราอาจจะต้องพัฒนาตัวเองก่อน หลังจากนั้นถ้างานเราเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะถามเขาว่าพี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นการปฏิบัติกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เราก็ต้องมองว่าเขามีจุดแข็งอะไร เขามีจุด ก็คือให้เขาเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าวิธีของเขาเองอาจจะเป็นวิธีที่ดีในมุมมองของเขา
อืม
เราอาจจะเป็นมุมมองที่ดีที่สุดก็ได้
อืม
ค่ะ แล้วก็การปฏิบัติต่อ ระดับล่างลูกน้องนะคะ เราต้องมองความสามารถว่าเขามีความสามารถเชื่อมั่นในตัวเขาค่ะ แล้วก็ยอมให้เขาคือได้ทำงานได้ฝึกลองทำจริงๆ
อืม อ่าเยี่ยมครับ
นะคะ แล้วก็การพัฒนาตัวเองอะค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์พูดไปตอนแรกก็คือเราต้องมั่นใจในตัวเอง เราต้องคิดว่าเราทำได้
อืม
เพื่อที่เราจะได้สร้างความรับผิดชอบให้เรามากขึ้น
อ่าโอเค
ค่ะ
เยี่ยมมาก
ครับสำหรับสิ่งที่ผมจะปฏิบัติกับผู้บังคับบัญชานะครับผมคือผมจะเดินเข้าไปของานยากนะครับ เพื่อ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็จะเป็นต่อสิ่งต่อมาในข้อสี่คือเพื่อพัฒนาตัวเองด้วยครับ แล้วก็ นำประสบการณ์มา มาสอนรุ่นน้อง เพื่อให้รุ่นน้องมีจุดแข็งของตัวเองในด้านประสบการณ์นะครับ แล้วก็กับเพื่อนร่วมงานก็ช่วย แบ่งปันความรู้ที่ได้มาให้เพื่อนครับ
โอเค เยี่ยมครับ ต่อไปหัวหน้าต้องหางานมากขึ้นแล้วครับเนี่ยเพราะทุกคนก็อยากได้งานยากหมดเลย งานพร้อมแจกแล้วโอเค โอเค อ่ะเราคุยกันสนุกสนุกนะครับแต่เราได้ข้อคิดอะไรไหมครับ เวิร์กช็อปนี้ได้ข้อคิดอะไรไหมครับ ได้กระบวนการไหมครับ กลับมาที่กระบวนการได้กระบวนการไหมครับ ได้ส่องกระจกไหมครับ ในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อน กับหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องของเรา ได้เห็นทางเลือกได้เลือกสิ่งที่เหมาะกับเราที่เราออกมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นกระบวนการที่ ที่อยากจะให้เราได้รับกลับไปเวลาเรากลับไปทำงานเจอหน้างานจริงเราก็จะได้สามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เหมาะกับเรานะครับแล้วก็ช่วยเราพัฒนา นะครับอ่ะขอบคุณมากครับ เชิญอาจารย์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อมรศักดิ์ครับผม